สี่มิถุนายนสองห้าหกหก นางเอกเสียงละมุน น้องนุ่นยาดา
ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าเพิ่งรีบออก
คืนความรัก จากเธอ ตอนแรกที่เจอ ฉันก็รักเธอ หมดใจ แต่มาตอนนี้ก็รักที่มีแน่ นาน ถ้า เจอสาวใหม่
อือหือ
ต้องตัดใจ ขอรัก เธอ ตัวเธอมีใคร ทำให้หัวใจของเธอ
ไม่มีหรอกจ้า
ไม่อยากจะฝืนขอความรัก จากเธอ ตัวจนตอนนี้ ฉันก็มีรัก เธอ มีใคร ทำให้หัว
เขาไปผ่าเข่ามาไม่ใช่เหรอยายคนเนี้ย
ใช่
มึงก็ยักไหลยักเอวให้มันเข้าเข้า
เออเออเออนิดเดียวพอนิดเดียวพอนะ
เออ
คุยรู้เรื่องยังเนี่ย
คนเลยคุณไม่หา คนไข้เป็นไงบ้างคะตอนนี้
เออ
นอนหลับบ้างไหมคะ คนเลยคุณไม่หา คนไข้เป็นไงบ้าง
โอ้โห
นี่มึงจะเต้นหน้าศพพ่อมึง
ทรมานเพียงใด
พนมมือค่ะ พิธีศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เข้มงวด
นะครับไปเล่นไปเล่นกัน
ตั้งใจฟังนะพ่อนาค
คนเออ
ผัวฉันทั้งคนทำไมฉันจะจำไม่ได้แล้ว
ข้าเจ้าจำได้ว่าข้าคือขุนนรงค์
อย่าไปเลยต้น
ความรักครั้งแรก ของเรา ตั้งแต่ สลาย คงสิ้นชะตา ตายดีกว่า อยู่ใต้ โซ่ตรวน สล
แม่คอยตายแล้ว
ชลอยมังตรา
เฮ้ยกูมาสู่ข้านะมึงเชิญด้านใน
อาทเวงสา เราขอโทษ
กูรู้แล้วจากที่เขาจะหาเขาไม่หาแล้ว
เลยเมื่อสักครู่นี้เรายังเจอกันที่หน้าท้องพระโรงตอนนี้ก็ยังมาเจอกันที่อุทยาน
ในสังกัดของพี่พยา
เนียงกะเลียงเป็นตัวเซเลน อย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่ใช่เป็นใคร
ไม่คืนความรักให้ใคร ก็ในหัวใจแค่ต้องการ ได้โปรดสงสารอย่าทร มา ได้ไหม
ขอคืนความรัก จากเธอ ตอนแรกที่เจอ หมดใจ แต่มาตอนนี้ก็รักที่มีแน่ นาน ถ้า เจอสาวใหม่
โอ้โห
ต้องตัดใจ ขอรัก เธอ